เรากำลังจะไปงานเลี้ยงนะคะ ไปนะคะ มาด้วยกัน มาด้วยกัน มาด้วยกัน
สวัสดีครับ เชิญมาร่วมงานวิเชียรชมนะครับ
ชุดที่ CF จาก โอ้ สวยนะ อันนี้คือเพื่อนๆนะคะ
ตั้งไว้ก่อน
โอ้โห ใส่เสื้อลายจุด โอ้โห เดี๋ยวจะฉายให้ดูนะคะ
พันเก็บ
ฉายให้ดู
ให้เรา
เอ้ย อะไรคะ
อ้าวแล้วเห็นบอกว่าใส่ขาสั้น
มะม่วง ขาสั้นเหรอคะ ดูคนใส่ขาสั้นสิ
ไอ้ก้างหวังอยู่นู้น
เล็งให้ตรงเป้าเลย
เล็งให้ตรงเป้าเลย รีบเอาปิดเชียว ไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ
แต่ว่าลูกโม่มัน
เขาถ่ายข้างในค่ะ เชิญข้างในเลยค่ะ
ถ้าเข้าข้างในแล้วจะได้มีหัวออกมาประดับค่ะ
เกือบถึงน้ำปลาหวานไป
อะไรคะเนี่ย
แล้วของใน
ของที่ระลึก
ของชำรุด
ของชำรุดนะคะ ไม่ใช่ของชำร่วย วิเชียรชม เรารักกันค่ะ นำเพื่อนๆมาชมนะคะ บรรยากาศ ไปดูในห้องกันนะคะว่า ไปดูในห้องกันนะคะว่าเขาแก้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รอบแล้วชั้น 5
เป็นนักเรียนชั้นป .5 ป .6 และป .7
รุ่นเดียวกัน
ติดป้ายชื่อนะคะ
ไปแล้วไม่รอดแล้ว
อันนี้นะคะของชำร่วย
หวาน
อ๋อ ถึงแล้วจะเป็นแบบนี้ ค่ะ นี่คือใส่หัว
นี่กระเป๋ากระเป๋า
ไม่เอาไม่ชอบใส่แบบนี้
จูบรักสักที ไว้เป็นสักขีแม่ปี
ฉันเพื่อนกันตลอดไปค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กำลังซ้อมเพลงครับแบบนี้ ฉันคิดถึงเธอ
คนนี้ผู้จัดการแบงค์
ด้วยความรัก
อดีตแอร์โฮสเตสบินไทยผู้ชายนะคะ ไอยอดีตสจวต เดี๋ยวดูหน้าสจวตหน่อยสิ หล่อไหม
ก็รักเธอ
หล่อ
เต็มดวงใจ
หล่อจริงๆด้วยโอ้ย
โอ้จอมขวัญ
เธอจะซ้อมเพลงไปไหนกันเนี่ย ซ้อมไปไหนเนี่ย
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
รอเธอรอเธอ
ตลอด รู้เลยโหขอบคุณค่ะ
วาง
ดี
ใจเราตรงกัน
ภาวนาลี
เราจะรักภักดีร้อยวิญญาณชีวิตที่วนาลี
เธอหมดรักแล้ว เท่านี้ยังมีไม่พอหรือไร
ลงมา ลงมา ลงมา
ต้องดีต้องขอสักเท่าไร มันถึงจะได้ดังใจของเธอ ผู้หญิงเซ่อแค่อยากให้เธอ